สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง เบิ่งดูเนี่ยค่ะ มื้อเนี่ยพุ้นน่ะ เมนูจากเห็ดละ ทีแรกว่าจะกินแล้วบัดนี้ฟ้าฮ้องฝนตกก็เลยเอามานึ่งยามมื้อเช้าดีกว่าพี่น้อง เบิ่งเห็ดก้นโคกเฮาค่ะ ได้มาหลายๆ นะพุ้นน่ะ แซ่บแต่แซ่บ อึ้งซีมกันดอก แซ่บเนาะ แม่บอกมีป่นเห็ดปวกมื้อน่ะพี่น้อง เฮ็ดแจ่วเห็ดปวกแล้วค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็ตำบักพริกก่อน แจ่วเห็ดปวก ได้เห็ดปวกมาเด้อ ตำพริกกับกระเทียมก่อน แล้วก็ใส่หอมทีหลัง หอมมันมักเต้น เห็นบ่ล่ะ แจ่วเห็ดปวก อีหยังก็เอิ้น ครั้งแรกของฤดูนี้ เห็ดปวกก็สินึกถึงเฮ็ดอีหยังกินก็แซ่บเนาะ ผู้เพิ่นมัก แต่ว่าคนจะมักนึกถึงแจ่วโลด โอ้ กี้แต่เทียบเนี่ย เบิ่งดูพี่น้อง แล้วเฮาก็สิตำเห็ดปวกใส่กับปลาทูก่อนเนาะ หอมแดงเฮาใส่ทีหลังก็ได้ มันเต้นดี ตำเห็ดปวกใส่กับปลาทูเลยค่ะ เห็ดปวกได้หีบหนึ่งพอดี กับพอดีแจ่ว แต่ได้ใส่ปลาทูนำ อันนี้บ่แม่นป่นนะคะ เอิ้นแจ่ว เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำปลาร้า อันหยังก็บ่ได้อ๋อน้ำปลาร้าใส่ เป็นแจ่วแห้งค่ะ อย่าไปเก็บนี่เนาะ เห็ดปวกนี่เนาะ อย่ากิ้มเด้ บ่พ้อหมู่ใหญ่คือเพิ่นแน่ มื้อนี้เห็ดขมก็ยังออกเต็มอยู่น่ะพี่น้อง จักสิไปป่าใดเพิ่นได้มาน่ะเนาะ ไปนำดอนเฮาบ่ค่อยได้กินดอก บ่ทัน ซั่วสิแล้วเวียกเจ้าของ ตื่นขึ้นมาก็ตากปลาดองปู หรือว่าเฮ็ดเวียกต่างๆ ลงคลิป เข้ากันเรียบร้อยแล้วเฮากะ หอมเห็ดปวกนี่ เห็ดปวกพันธุ์นี่หอมเด้อ สิบอก สาวเสริมสิบ่ค่อยใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะ เวลาเฮ็ดแจ่วอันนี้ สิเฮ็ดแจ่วหอม ให้มันโชว์กลิ่นบักนาวกับอันหยังก็น้ำปลา บีบบักนาวลง แจ่วนี่จะ โอ้ย แจ่วนี่จะใส่บักนาว ได้กินนำเพิ่นแล้ว เห็ดปวกก็ได้พี่น้อง อุ๊ย อยากหยังก็ได้กินอยู่เด้บ้านเฮายามฝน โอ้ หลายเด้อเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นหลายเห็ดปวกที่หลายปลาทู ส่ำแจ่วปลาทู ส่ำแจ่วเห็ดปวกเนาะ มันก็แซ่บเลยล่ะ
ซิมใส่หอม
ใส่ผักค่ะ ใส่หอมป้อมกับต้นหอมพอ หรือว่าเมนูนี้พี่น้องสิใส่แต่อันหยังก็หอมป้อมก็แซ่บ หอม ข้อยบอกเจ้าว่าเอาถ้วยน้อยๆ มาก็พอซั่น มึงดู พอแล้วพี่น้อง เข้ากันหมด เห็ด ปลาทู เครื่องปรุง แซ่บๆ อันเนี้ย สีสัน สีสันแจ่ว ให้จะได้กินง่ายๆ เห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสาวเสริมมันอึด แห้งซุมื้อนี้คนอันเพิ่นรื้อป่าเฮ็ดหยังก็ สวนอ้อยสวนหยังหมดแล้วน่ะ มาบัดเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ สองเมนูก็คุ้มแล้วค่ะนี่ มีเมนูจากเห็ด โอ้ย แมงวันน่ะเนาะ หลายนี่ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน เสนอเมนูเห็ดมื้อเนี่ยค่ะ มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน โอ้ย เบื่อแมงวันเนาะพี่น้องเนาะ หลายเด้แมงวันเนี่ย อยู่ไสก็มีหมดดอกค่ะ มาว่าบ้านเจ้าของอยู่ แซ่บ แจ่วเห็ดปวก
นี่ครับ
นึ่งเห็ดก้นครก เห็ดเผาะ เผิ้ง
ครับ
แซ่บเนาะ คุยเลือด ต้นหอม
ครับ เนาะ เห็นเนาะ
กรอบๆ กรอบนิดๆ สมเสื้อ ให้พอหนัง พริก แซ่บ
ใส่นิ้วบ่ ใส่นิ้วก็แซ่บ
หิวมากๆ ข้าวแซ่บเนาะ คนกินข้าวแซ่บพี่น้อง พริกอันนี้ทั้งเผ็ดทั้งหอมทั้งแซ่บ แม่น้าสาวเพิ่นให้มา เพิ่นไปรื้อนะ เพิ่นเอิ้นหยังก็
รื้อสวน
รื้อสวน ทั้งหน่วยแก่ทั้งหน่วยอ่อน เพิ่นปั๊มต้นมาโลด เพิ่นเอาให้ต้นมาเด็ดเอา เอาคนให้รถซาเล้งหนึ่งเมื่อ ประมาณ 2 โลนั่นเนาะ
น้ำมัน
แซ่บ เห็ดเผิ้งไตไก่
เป็นไง
เอาแม่ก็บ่กินดอกนี่เนี่ย
เอากินดอกอะไร
ก็จะกินเห็ดเละก็จะ เห็ดเผิ้งเผา เห็ดเผิ้งไตไก่
ไม่ได้กินเนื้อใบว่า
ขันมาเราเสริมไทยอะ แพง โลละ 400-500 เฮานึ่งฮ้อนๆ นั่น บัดสิปรุงมาเฮาซาวเกลือหน่อยนึง แซ่บ นี่นะแซ่บพี่น้อง ครับ โอเค ก็ แตงค่ะ
พี่ไปหอมเลย
เป็นหยังบ้านสาวเสริมคือเอิ้นเห็ดเผิ้งไตไก่นี่ เพิ่นปึ่นๆ คือไตไก่ แล้วกะเวลาดอกนุ่มเพิ่นจะยำรสสัมผัสแบบกินไตอะ กึ๊กกึ๊ก และอีกอย่างจะมีความหวานของเห็ดเผิ้ง
มื่นดีเนาะ อะไรยังไง
เพิ่นก็จะเอิ้นเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งขาว แล้วแต่พื้นที่ เผิ้งหวานเผิ้งขาวแล้วแต่พื้นที่สิเอิ้น ว่าอันใดสิแซ่บ
แดดยิงหน่อยนึง ไปเกี่ยวเห็ดเผิ้ง เกี่ยวเห็ดถ่านนี่บัดนี้ พยายามมันเหมือนกินอะไรบ่
เพิ่นว่า รอฝนเซานี่ล่ะ เห็ดภูเขาก็สิออก อยู่บ่ได้เพราะว่าเพิ่นอิ่มน้ำแล้วบัดนี้
เพิ่นบ่มีแดดซื่อเนาะ
เพราะมันมีแดด เพิ่นบ่อะ
อากาศบ่เอา เหงื่อหลายบ่เห็นงาม
นางดินเนี่ย แต่แท้ ให้มันเอาเบิ่งกับเขา เห็ดดอนตั้ง ไปเก็บหาเล็มเก็บเห็ดดินนี่ละ พอได้กินอยู่เด้อ มันออกเป็นหมู่อยู่ปีน่ะ พออยู่แต่เห็นหมู่แล้วน่ะ
งาม
กินข้าวอิ่มมาจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเห็ดปวก ในป่าหน่อไม้ เพื่อโชคหมาน เสียงรถพุ่นล่ะ มาไปพี่น้องกินข้าวค่ะ
ฮ้อนเอาเนี่ย หยัง
ให้แดดจักมื้อเนี่ย จะได้ตากปลา ให้ปอนนางกับพอซื้อมาหนึ่งกินกับแก้วที่นั่นเนาะ แซ่บดี
ใครมันถือ มันถือดิ
เพิ่นเอามาขายถืกอยู่เด้ เห็ดเผาะฝ้ายครับ เห็ดเผาะฝ้ายกับเห็ดเผาะเนี่ยผสมกัน โลละ 120 มาตินซื้อมื้อวานนี่ เขาซื้อเนี่ย
เผาะกับฝ้ายผสมกัน จะไป
เผาะฝ้ายก็จะมี 9 ขีด เผาะหยังก็ขีดหนึ่ง แม่ค้าเพิ่นก็มาขาย แต่ว่ามันถืก พอซื้ออยู่
มันซื้อเท่าไหร่อะ
120 หนึ่ง ล้างดำโลนเนี่ยเขาก็อดเอาตัวเนาะ น้ำนี่เห็ดก้นครก ดอกนุ่มเพิ่นกับขาน้ำตันอยู่เนาะ ขาตันขี้ดินกับเขาแบบไม่ได้ สะอาด มันเนี่ย ซุมดอกเขาก็บ่ขี้ดินนี่เขาล้างดีอยู่ ขี้หนอน ดำ เห็ดปวกเขาดอกนึง
บ่โผล่อีกบ่ปะ
เบิ่งแต่ไกล มันสิหารมื้อใดบ่ได้หารทุกมื้อ
จะไป หลายเนาะ
แซ่บ พริกอ่ะ ยังกระแซ่บ มันต้องยังว่าแดด ไปยังเฮากินเธอต้องมาติดอยู่ขอบถ้วย
สดขึ้นมาเลย
เฮ้ย จังได๋
สดมาสิเลย สดเดินน้ำไปเถอะ
ผู้ต้องเป็นผู้ต้อมผม ครับ ได้กินเห็ดปวก ได้ความนัวจากอันปลาทูอัน
ไม่ได้แก้วอย่างงี้อยู่ซั่นเนาะ เอาคือไม่ได้กินเพิ่นอยู่ เพิ่นให้กินอยู่หน่อยนึงติ
มันหัง เข้าไปในดอนในป่าบ่ได้นะพี่น้อง มันได้อยู่หนทาง
บ่ มันโนนเด้ เห็นมันโนนออก เห็นบ่ โนนมันแปลน อิ่มครับ
เห็นแต่จังหวัดอื่นเพิ่นก็กิมเอากิมเอาอยู่ บ้านเพิ่นบ่อึดอะ บ้านเฮามันอึดพี่น้อง อึดป่า อึดป่าอึดดอน สนุกกินเห็ด แม่เราจะตักเมือปะ
ต้องกิน ต้องกินอย่างนี้แหละ
อยากกินตั้งแต่ตอนล่างเพิ่น
ต้องไปหาหมอ
ลืม
ต้องกินไปเมื่อเช้า
แม่ไปหาหมอ 6 เดือนต้องไปตรวจเทื่อนึง ไปตรวจท้อง ไปตรวจเลือด ไปตรวจปากมดลูก พระ แซ่บ ข้ามหน้าก็ยังสิได้กินแบบนี้คือเก่าเลยพี่น้อง แถม
แต่เนื้อแซ่บเห็ดนะ
เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะบัดนี้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเสริมรักกันในหูดำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ